ศึกสำคัญครั้งหนึ่งนะครับในประวัติศาสตร์สงครามของสามก๊ก นั่นก็คือศึกที่โจโฉนั้นนะฮะสามารถรบเอาชนะอ้วนเสี้ยว ผู้ที่ครอบครองดินแดนทางเหนือทั้งสี่แคว้นมาก่อน ทั้งที่กองทัพโจโฉนั้นมีน้อยกว่ากองทัพของอ้วนเสี้ยวทั้งสิบเท่า วันนี้นะครับ KRACHEDอยากเล่า เล่าทุกเรื่องที่อยากจะรู้ เราจะมาเล่าถึงวรรณกรรมสามก๊ก ถึงวิธีการที่โจโฉนั้นนะครับนำทัพรบกับอ้วนเสี้ยว จนถึงจุดตัดสินของศึกในครั้งนี้อีกด้วยละฮะว่าเกิดจากอะไร และกลายเป็นจุดล่มสลายของคนตระกูลอ้วนอีกด้วย ทั้งยังทำให้โจโฉนั้นนะครับได้ครองดินแดนแล้วก็ได้ครองอำนาจแต่เพียงผู้เดียวในตอนเหนือในขณะนั้นอีกด้วยล่ะครับ กับศึกที่เรียกว่ายุทธการที่กัวต๋อ จากตอนที่แล้วนะครับก๊กของเล่าปี่เริ่มกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง โดยกวนอูนะฮะลาโจโฉเพื่อกลับมาหาเล่าปี่ กวนอูเดินทางเข้าดินแดนของอ้วนเสี้ยว ก็ได้กลับพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง ไล่ตั้งแต่ซุนเขียน เตียวหุย บีตก บีฮอง รวมถึงได้คนที่มีฝีมือเข้ามาช่วยงานเพิ่มอีกด้วยล่ะครับ อย่างอดีตนายโจรที่ชื่อว่าจิวฉอง ลูกของกวนเต็งที่ชื่อกวนเป๋งล่ะครับ ที่เป็นครอบครัวที่ศรัทธากวนอูอย่างมาก จึงยกกวนเป๋งให้เป็นบุตรบุญธรรมของกวนอู แล้วก็จูล่งครับ อดีตนายทหารของกองซุนจ้าน ที่ระหกระเหินไปหลังจากที่กองซุนจ้านเสียชีวิต ส่วนเล่าปี่นะครับที่หนีอ้วนเสี้ยวมาได้ โดยออกอุบายว่าจะไปเกลี้ยกล่อมเล่าเปียวณเมืองเกงจิ๋ว ซึ่งทั้งหมดนะครับได้เจอกัน แล้วก็ได้ย้ายไปอยู่เมืองยีหลำเพื่อซ่องสุมกำลังพล และใช้เป็นฐานที่มั่นใหม่ของพวกตนล่ะครับ ในการที่จะคิดทำการใหญ่ต่อไปในภายภาคหน้า ทางด้านตอนใต้นะครับ อย่างเมืองกังตัง เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้น เมื่อซุนเซ็กนะครับทำกำเริบเสิบสาร ส่งหนังสือไปขอตราตั้งจากโจโฉ แต่ไม่ได้ล่ะครับ จึงไม่พอใจ คิดจะบุกตีเมืองฮูโต เขาก่องนะครับ เจ้าเมืองง่อกุน ทราบเรื่องจึงแอบส่งหนังสือแจ้งโจโฉไป แต่ก็ถูกจับได้ซะก่อนล่ะครับ ซุนเซ็กจึงวางอุบายสังหารเขาก่องตายไป ซุนเซ็กที่มีนิสัยห้าวหาญไม่กลัวใครนะครับ วันหนึ่งขณะที่ออกล่าสัตว์แต่เพียงลำพัง จึงได้ถูกทหารเก่าของเขาก่องนะครับ ดักแก้แค้น ใช้เกาทันอาบยาพิษยิง ทำให้ซุนเซ็กติดพิษ นอนรักษาตัวอยู่นานแล้วครับ ก็ไม่ดีขึ้น และก่อนตายนั้นนะครับ ซุนเซ็กได้แต่งตั้งให้ซุนกวนผู้น้องนะครับ ครองเมืองกังตังต่อไป โดยได้สั่งไว้ว่าการข้างในให้ปรึกษาเตียวเจียว การสงครามนั้นให้ปรึกษาจิวยี่ และพยัคฆ์น้อยซุนเซ็กนะครับ จึงสิ้นใจไปในวัยเพียง ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเองล่ะครับ เป็นการปิดตำนานปาอ่องน้อยไปด้วยล่ะครับ และซุนกวนนะครับในวัย สิบเก้า ปี จึงขึ้นเป็นนายใหญ่แห่งเมืองกังตังแทนตั้งแต่นั้นมาล่ะครับ พร้อมทั้งรวบรวมผู้มีสติปัญญาต่างๆ เพื่อช่วยบริหารบ้านเมืองของตนด้วย เช่น โลซก จูกัดกึน และคนอื่นอีกมากมายล่ะฮะ ฝ่ายโจโฉนะครับที่เห็นว่าซุนเซ็กตายแล้วจึงคิดจะยกทัพกลับไปตีเมืองกังตังละครับ แต่ที่ปรึกษาก็ได้ห้ามไว้ด้วยเหตุผลหลายๆข้อละครับ จึงยกเลิกแผนการไปและใช้วิธีทางการทูตแทนด้วยการผูกมิตรส่งตาเจ้าเมืองไปให้ซุนกวนอีกด้วย ส่วนอ้วนเสี้ยวนั้นเห็นโจโฉและซุนกวนจับมือกันก็โมโหแล้วครับเพราะโดยปกติแล้วก็เป็นคนขี้โมโหง่ายอยู่แล้ว จึงเตรียมกองทัพจากสี่แคว้นของตนนะครับคือเมืองกี่จิ๋วเมืองอิวจิ๋ว เมืองเซียงจิ๋วและเมืองเป้งจิ๋วและทหารก็เจ็ดแสนคนเลยล่ะครับ เตรียมยกตีพระนครฮูโตของโจโฉอีกรอบหนึ่ง แฮหัวตุ้นนะครับทหารเอกของโจโฉที่รักษาเมืองอยู่ที่กัวต๋อนั้นจึงแจ้งข่าวแก่โจโฉ โจโฉจึงให้ซุนฮกนะครับอยู่รักษาพระนครฮูโตไว้ส่วนตนนั้นนำทัพ เจ็ดหมื่น ไปสมทบกับแฮหัวตุ้นที่ค่ายกัวต๋อโดยกำลังทหารของโจโฉนั้นนะครับมีน้อยกว่าอ้วนเสี้ยวถึงสิบเท่าเลยล่ะครับ ชีสิวที่ปรึกษาอ้วนเสี้ยวแนะนำว่าถึงแม้กองกำลังทหารของอ้วนเสี้ยวนั้นจะมีมากกว่า แต่ทหารมีความชำนาญในการศึกน้อยกว่าทหารของโจโฉ อีกทั้งเสบียงของโจโฉนั้นมีน้อยจึงแนะนำให้อ้วนเสี้ยวนั้นนะฮะทำการรบแบบยืดเยื้อเพื่อรอให้เสบียงของโจโฉหมดซะก่อนจึงจะได้เปรียบ ซึ่งไม่ตรงกับใจของอ้วนเสี้ยวล่ะครับที่ต้องการปิดฉากศึกนี้โดยไวจึงได้สั่งขังชีสิวไปล่ะครับ แต่กลับกันนะครับฝั่งโจโฉ รู้ว่าถ้ารบยืดเยื้อแล้วตนจะเสียเปรียบเป็นอย่างมากต้องเล่นปิดฉากศึกนี้โดยไวที่สุดเพื่อไม่ให้ตนเสียเปรียบ ซึ่งการที่อ้วนเสี้ยวนั้นนะครับเลือกวิธีการรบแบบรวดเร็วนี้ก็ถือว่าเข้าทางโจโฉอยู่ไม่น้อยละครับ เมื่อถึงเวลาที่ต้องทำศึกกันนะครับอ้วนเสี้ยวใส่เกราะทองกั้นสัพพทนพร้อมทหารเอกของเขาอย่างเตียวคับโกลัมฮันเบงอีเข็ง นำหน้ากองทัพ ส่วนฝั่งโจโฉนะครับนำทัพโดยมีเคาทูเตียวเลี้ยวซี่หลง เมื่อยืนเผชิญหน้ากันนะครับก็ต้องมีการปะทะคารมกันนิดนึงแหละครับโดยต่างคนต่างด่ากันนะฮะว่าเป็นกบฏต่อแผ่นดิน พอพูดจบนะครับศึกก็เริ่มขึ้นทันที โดยทำตามแผนของแต่ละฝ่ายที่ได้วางมาละครับซึ่งในยกแรกนี้นะครับโจโฉที่มีกำลังน้อยกว่านะครับเสียเปรียบ จึงต้องล่าถอยเข้าค่ายกัวต๋อไปก่อนละครับ สิมโพยนะครับที่ปรึกษาของอ้วนเสี้ยวแนะนำวิธีการนะครับให้อ้วนเสี้ยวนั้นถมดินขึ้นสูงรอบๆค่ายของโจโฉละครับแล้วก็สั่งให้ทหารระดมยิงเขาทันเข้าใส่ค่ายของโจโฉ ซึ่งก็สร้างความลำบากให้แก่ทหารของโจโฉอยู่ไม่น้อยละฮะแต่โจโฉก็แก้เกมนะครับโดยการสร้างเครื่องยิงหินขึ้นมา ตามคำแนะนำของเล่าหัว ซึ่งก็ทำให้ทหารอ้วนเสี้ยวนั้นที่อยู่บนเนินดินล้มตายเป็นจำนวนมากละครับจึงต้องหยุดวิธีการนี้ไป อ้วนเสี้ยวนะครับสั่งให้ขุดอุโมงค์ทะลุไปที่ริมค่ายของโจโฉ เพื่อล่อเข้าไปในค่ายโจโฉก็แก้เกมนะครับด้วยการขุดหลุมขนาดใหญ่ดักไว้อีกเช่นกัน อ้วนเสี้ยวที่หมดมุกนะฮะทำอะไรโจโฉไม่ได้ จึงสั่งถอยทัพออกไปประมาณสามร้อยเส้นซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปกว่าสองเดือนนะครับก็ไม่มีทีท่าว่าอ้วนเสี้ยวจะบุกแต่อย่างใด นี่แหละครับคือความไม่เด็ดขาดของอ้วนเสี้ยวมีกองกำลังทหารที่มากกว่าและได้เปรียบอยู่อย่างมากแต่ก็ไม่ทำอะไรที่แบบดุดันเอาเสียเลยละฮะ ฝ่ายโจโฉนั้นนะครับจับทหารส่งสารของอ้วนเสี้ยวได้เลยรู้ว่าอ้วนเสี้ยวนั้นกำลังลำเลียงเสบียงมาที่ค่ายโจโฉจึงสั่งทหารนะครับไปดักปล้นกองเสบียงของอ้วนเสี้ยวซึ่งกองเสบียงของอ้วนเสี้ยวนั้นนะฮะถูกเผาทำลายเสียหายไปอย่างมากอ้วนเสี้ยวจึงตระหนักถึงความสำคัญของเสบียงเป็นอย่างมากละครับและต้องการรักษาเสบียงให้รัดกุมมากกว่านี้จึงส่งอีเขงนะครับพร้อมทหาร สองหมื่น คนไปรักษาเมืองอัวเจ๋าที่เป็นคลังเสบียงของตน แล้วก็ส่งสิมโพยนะครับไปเร่งรัดเสบียงที่เมืองเงียบกุ่นด้วย เมื่อการรบยืดเยื้อนะครับทัพของโจโฉก็เริ่มขาดเสบียงจริงๆแล้วครับ เขาจึงส่งทหารส่งสารนะครับไปแจ้งต่อซุนฮกที่พระนครฮูโต ไว้ทำการส่งเสบียงมาเพิ่มให้ทีที่กัวต๋อ แต่ทหารส่งสารนะครับก็ถูกฝ่ายอ้วนเสี้ยวจับได้ซะก่อนละครับโดยเขาฮิว เขาฮิวนั้นนะฮะไปรายงานเรื่องนี้แก่อ้วนเสี้ยวโดยตรงแล้วก็แนะนำให้แบ่งกองกำลังทหารไปหนึ่งกองนะครับเพื่อไปโจมตีพระนครฮูโตที่ว่างเปล่าซึ่งจะได้ชัยโดยง่าย แต่อ้วนเสี้ยวก็กลับคิดว่าอาจเป็นกลลวงของโจโฉก็ได้ประกอบกับที่สิมโพยนะฮะส่งหนังสือมารายงานความเรียบร้อยที่เงียบกุ่นพอดี ทั้งยังใส่ร้ายครอบครัวของเขาฮิวด้วยล่ะครับว่าเป็นคนฉ้อราษฎร์บังหลวงที่เงียบกุน อ้วนเสี้ยวจึงตำหนิเขาฮิวว่าเป็นคนทุจริต และก็เป็นเพื่อนกับโจโฉด้วยจึงอาจจะแนะนำแผนที่ทำให้ตนนั้นพ่ายแพ้ อ้วนเสี้ยวนะครับที่เป็นคนชอบคำประจบสอพอไม่มีสติปัญญาคิดและประเมินไม่เชื่อคำแนะนำที่ซื่อตรงจากลูกน้องถือว่าเป็นข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งล่ะครับ และอย่างที่บอกนะครับ ทัพของอ้วนเสี้ยวนั้นใหญ่ก็จริงแต่มีการเมืองภายในอยู่มากบรรดาลูกน้องของอ้วนเสี้ยวนะครับที่พยายามแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน หวังเอาใจเจ้านายของตนทำให้กองทัพนั้นขาดความสามัคคีและไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างมากเลยล่ะครับ เขาฮิวนะครับที่มีความซื่อสัตย์ต่ออ้วนเสี้ยวไปอย่างมาก แต่เมื่อโดนอ้วนเสี้ยวปฏิบัติแบบนี้ก็รู้สึกผิดหวังและเสียใจไปอย่างมากล่ะครับที่ตนจงรักภักดี แต่กลับถูกมองในแง่ร้ายจึงคิดน้อยใจล่ะครับหนีออกจากค่ายไปสวามิภักดิ์ต่อเพื่อนเก่าของเขาอย่างโจโฉทันที พร้อมทั้งเสนอแผนให้โจโฉนั้นเข้าตีเมืองอัวเจ๋าที่เป็นคลังเสบียงของอ้วนเสี้ยว ที่มีอีเข่งนะครับที่เป็นคนไม่เอาไหนที่ชอบเสพสุรานั้นดูแลอยู่ด้วย ซึ่งเสบียงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดตายของกองทัพเลยล่ะครับถ้าไม่มีเสบียงนะฮะกองทัพก็ไม่สามารถทำการรบต่อไปได้แน่นอน เมื่อถึงเวลาพลบค่ำนะครับโจโฉนำเขาทูเตียวเลี้ยวซีหลงอีกิมและทหารมา ห้าพัน นายละฮะปลอมตัวเป็นทหารของอ้วนเสี้ยวลอบออกจากค่ายกัวต๋อมุ่งหน้าไปตีอัวเจ๋า แต่งตั้งให้ซุนฮิวกาเซียงโจหองเขาฮิวอยู่ดูแลค่าย เมื่อเดินทางมาถึงอัวเจ๋านะครับก็ทำการลอบวางเพลิงเผาเสบียงของอ้วนเสี้ยวจนหมดสิ้น พอต้องจับตัวอีเข่งนะครับที่กำลังมามาอยู่นั้นมัดประจานไว้ด้วยละฮะ อ้วนเสี้ยวพอทราบข่าวนะครับว่าอัวเจ๋านั้นถูกโจมตีจึงได้ส่งเจียวกีนะครับไปช่วยที่อัวเจ๋า แล้วสั่งเตียวครับกับโกลัมนะครับให้เข้าตีค่ายกัวต๋อของโจโฉด้วยตามคำแนะนำของกัวเต๋า เพื่อให้โจโฉนั้นพะวงหน้าพะวงหลังละครับ ฝ่ายโจโฉนะครับที่ทำภารกิจเสร็จแล้วก็ปลอมตัวเป็นทหารของอีเข็งแล้วก็เดินทางกลับมาที่ค่ายกัวต๋อ ระหว่างทางนะครับเจอเจียวกีจึงได้สังหารเจียวกีตายไปด้วยละครับ แล้วก็ให้ทหารคนหนึ่งนะครับปลอมเป็นทหารของเจียวกีไปรายงานต่ออ้วนเสี้ยวว่ากองทัพของโจโฉนั้นถูกจัดการหมดแล้ว ซึ่งอ้วนเสี้ยวก็เบาใจอยู่ไม่น้อยละครับจึงไม่ได้ส่งทหารไปเพิ่มที่อัวเจ๋าแต่อย่างใด แต่ส่งกองหนุนนะฮะไปที่กัวต๋อแทน เตียวครับกับโกลัมนะครับเข้าตีค่ายกัวต๋อของโจโฉตามคำสั่งของอ้วนเสี้ยวแต่ก็ทำอะไรได้ไม่มากละครับเพราะโจโฉนั้นนะฮะวางแผนรับมือเป็นอย่างดี เตียวครับกับโกลัมนะครับโดนตีขนาบทั้งสามด้านประกอบกับทัพที่มาจากอัวเจ๋ามาถึงพอดีด้วย จึงทำให้การตีค่ายกัวต๋อครั้งนี้นะครับล้มเหลวไป กัวเต่าที่ปรึกษาอ้วนเสี้ยวนะครับที่เป็นคนคิดแผนนี้ก็กลัวความผิดละครับจึงใส่ร้ายเตียวครับกับโกลัมว่าเอาใจออกห่างอ้วนเสี้ยวจึงทำให้รบแพ้ เตียวครับกับโกลัมเมื่อทราบเรื่องนะครับจึงหาทางรอดจากการถูกใส่ร้ายครั้งนี้แหละครับโดยการยอมสวามิภักดิ์ต่อโจโฉ หลังจากนั้นนะครับ ซุนฮิวออกอุบายให้โจโฉปล่อยข่าวปลอม ว่าจะเข้าตีเมืองอื่นๆของอ้วนเสี้ยว อ้วนเสี้ยวนะครับจึงแบ่งกองกำลังจากทัพหลักไปตามหัวเมืองต่างๆเพื่อสกัดกั้นทัพของโจโฉตามข่าวปลอมที่ได้ยินมาแล้วฮะ เมื่อทัพหลักของอ้วนเสี้ยวนะครับเบาบางลงจากการถูกแบ่งในครั้งนี้ โจโฉจึงแบ่งกองกำลังของเขานะครับออกเป็นแปดกองล้อมรอบทัพของอ้วนเสี้ยวทุกทิศทางแล้วก็บุกโจมตีแบบสายฟ้าแลบเลยละฮะสังหารทหารของอ้วนเสี้ยวล้มตายเป็นจำนวนมาก พร้อมทำเกลี้ยกล่อมทหารนะฮะให้เข้าพวกตนด้วยจำนวนก็ไม่น้อยเช่นกัน พร้อมทำยึดทรัพย์สินมีค่าต่างๆได้มากมาย อ้วนเสี้ยวที่ตกใจจากการถูกโจมตีนะครับหนีเอาตัวรอดข้ามแม่น้ำฮวงโหกับยังดินแดนของตน โดยเหลือทหารแค่เพียงแปดร้อยเท่านั้นล่ะครับ เหตุการณ์ที่อ้วนเสี้ยวนั้นนะครับเสียเสบียงขนาดใหญ่ที่อัวเจ๋า ทำให้เกิดความระส่ำระสายไปทั้งกองทัพ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของศึกในครั้งนี้เลยล่ะครับ ประกอบกับการไร้ความเป็นผู้นำของเขา การขาดความสามัคคีของบรรดาลูกน้องที่ต่างคนต่างเอาตัวรอดชิงดีชิงเด่นกันเองขัดแข้งขัดขากันเอง และจากการนำทัพอย่างใจเย็นๆค่อยๆลุกคืบของโจโฉนั้น รวมถึงการวางแผนที่รัดกุมการสั่งการที่เด็ดขาดซึ่งต่างกับฝ่ายอ้วนเสี้ยวเป็นอย่างมากล่ะครับที่มีกำลังมากกว่าโจโฉถึงสิบเท่าแต่กลับโลเลไม่ยอมทำศึกแบบแตกหักจึงต้องประสบความพ่ายแพ้ไปในที่สุด อ้วนเสี้ยวนะครับเมื่อกลับไปก็สติฟั่นเฟือนละครับด้วยความเสียใจที่แพ้ศึกกลับมา ไม่ได้ออกว่าราชการเหมือนแต่ก่อน พอดีอ้วนถำนะฮะแล้วก็อ้วนฮีบุตรชายทั้งสองนะครับรวมถึงโกกันด้วยนะฮะหลานชายนำกองทัพมาช่วยเพื่อจะทำศึกกับโจโฉอีกครั้งหนึ่ง อ้วนเสี้ยวจึงมีความยินดีเป็นอย่างมากละครับ รวบรวมทหารได้ หนึ่งแสน คนเศษออกรบกับโจโฉอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยไปตั้งมั่นที่ตำบลซองเต๋ง โจโฉยกทัพตามมารบกับอ้วนเสี้ยวอีกครั้งหนึ่งแต่อ้วนเสี้ยวนั้นก็สู้ไม่ได้เช่นเคยละครับจึงหลบหนีกลับเข้าเมืองอีกครั้งแล้วก็เริ่มล้มป่วยไม่ได้ออกว่าราชการ ให้อ้วนทรงนะฮะลูกชายคนสุดท้องที่เขามีความเมตตานั้นออกว่าราชการแทนอ้วนทรงนะครับลูกชายคนเล็กอาสาออกรบกับโจโฉก็แพ้อีกรอบละครับ อ้วนเสี้ยวเจ็บใจอย่างถึงที่สุดละครับประกอบกับมีอาการป่วยอยู่แล้วด้วยจึงขาดใจตายในที่สุด ปิดฉากชีวิตของอ้วนเสี้ยวนะครับผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งในยุคปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออกที่เคยปกครองดินแดนกีจิ๋วเซียงจิ๋วอิวจิ๋วและเป้งจิ๋วรวมสี่แคว้น ที่ล้วนแต่เป็นแคว้นใหญ่ทั้งสิ้น และมีกองกำลังทหารเกือบหนึ่งล้านคน แต่ก็ด้วยความดื้อรั้นหยิ่งยโสโอหัง ไม่ยอมฟังเสียงของบรรดาที่ปรึกษาที่จงรักภักดีเอาแต่เชื่อคำประจบสอพอ รวมถึงไร้ความเด็ดขาดในการสั่งการไร้ความเป็นผู้นำ จึงทำให้เขาต้องพ่ายแพ้ย่อยยับแก่โจโฉไป ทรัพย์สินมีมากก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับถ้าเราขาดสติปัญญา ตามตัวอย่างอย่างอ้วนเสี้ยวนี้ล่ะครับ ระหว่างที่โจโฉนะครับทำศึกกับอ้วนเสี้ยวอยู่นั้น เล่าปี่ก็ได้แอบเข้าตีพระนครฮูโตตลบหลังโจโฉด้วยล่ะครับแต่เล่าปี่ก็สู้ไม่ได้ล่ะครับแล้วก็พ่ายแพ้ไป จึงต้องไปอาศัยเล่าเปียวอยู่ที่เมืองเกงจิ๋ว พร้อมทั้งเสียเมืองยีหลำให้โจโฉไปด้วย ภายหลังจากการเสียชีวิตของอ้วนเสี้ยวนะครับที่ยังไม่มีการแต่งตั้งรัชทายาทผู้สืบทอดอย่างเป็นทางการ จึงเกิดศึกแย่งชิงอำนาจกันเองแหละครับระหว่างลูกๆของอ้วนเสี้ยวในขณะที่พวกเขานั้นนะครับก็ต้องรับศึกจากโจโฉด้วยเช่นกัน โจโฉนั้นนะฮะได้ใช้ความขัดแย้งในตระกูลอ้วนครั้งนี้ให้เป็นประโยชน์ละครับชิงความได้เปรียบพร้อมทั้งลุกคืบพิชิตดินแดนทางเหนือทีละนิดทีละนิดจนสามารถยึดดินแดนทางเหนือทั้งสี่แคว้นของจีนที่อ้วนเสี้ยวเคยปกครองเอาไว้อย่างสิ้นเชิง พร้อมทั้งวางรากฐานการปกครองและใช้นโยบายการพัฒนาต่างๆเพื่อเอาใจคนในพื้นที่เช่นการงดเก็บส่วยหนึ่งปีเป็นต้น ทำให้ประชาชนนั้นนะครับลืมตาอ้าปากได้บ้าง ทำให้อำนาจและบารมีของโจโฉนั้นนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็วอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่โจโฉก็ได้เสียที่ปรึกษาสมองเพชรอย่างกุยแก จากการป่วยระหว่างการทำศึกไปด้วยล่ะครับ โดยตั้งแต่เริ่มต้นจนจบศึกนี้นะครับโจโฉใช้เวลาทำศึกครั้งนี้ถึงเจ็ดปีเต็มเลยละฮะ ศึกครั้งนี้นะครับนำมาสู่การล่มสลายของคนตระกูลอ้วนอีกด้วยเมื่อบุคคลสำคัญสำคัญในตระกูลอ้วนนั้นได้ล้มตายอย่างสิ้นเชิงอย่างอ้วนถำอ้วนฮีอ้วนทรง ลูกชายทั้งสามของอ้วนเสี้ยวและก็โกกันนะฮะหลานของอ้วนเสี้ยวด้วย ที่ทยอยกันเสียชีวิตจากการถูกตามกดดันตามล่าตัวของโจโฉนั่นเองล่ะฮะ หลังจากนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้น เล่าปี่ที่ไปอาศัยเล่าเปียวที่เมืองเกงจิ๋วนั้นจะมีเขี้ยวเล็บพอที่จะรับมือกับโจโฉในอนาคตได้หรือไม่ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ KRACHEDอยากเล่าไว้ด้วย จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ